สวัสดีค่ะ
อยู่ดอกว่าสองคน
มาเก็บเห็ดตะไคร้
พี่น้องสองคนมานำกันมารู้อยู่
โอ้ยดอกเขียวๆมากเลยนะ
งามคักเนาะ
แต่แม่อันนั้นกินมัน เห็ดตะไคร้เด้อค่ะ เห็ดช่องเท่งค่ะ พี่อันอันที่มีทากกินบ่ต้องเอาดอกเอาดอกงามๆโอ้ยใบไม้บัง
ใบไม้บังมันเป็นบังแต่ใบไม้บังฮอดมือพุ่น เอาแล้วเอาไปพ่อปู
อ่านพ่อปูอีกแล้ว
มื้อนั้นเราคงเสียดายอยู่
ว่าเอาทีมนี่มันน่ะ
แม่นบ่เขาเกลียดว่าซั่นบ่
เอาทีมแม่นยังมาสั่น
อ่ะคือฮอดลูกมันเห็นบ่
เห็ดตะไคร้
ลูกมันแค่นี้
สองดอก ย่าไปเอาไปกี้ตำซุปบ่
โอ้ยขึ้นสวรรค์นี่บ่ได้
เป็นยัง
มันเฒ่าอันนี้ได้อยู่
มันบ่เฒ่านะแต่แม่งทากกินมัน
โนมันมีหนอนโนนั่น
โอเค งามค่ะสวยลืมลือ
ตี
แม่งถากบ่
บ่
ป้าดอกนี้ยังสวยเนาะ
อืม
หอมดูหอมบ่ อ้าว
อืม
ป้าด
เห็ดแต่ไข่ใหญ่บ้านเฮาเลยเด้นี่
อลังการแต่ดอกนี่
ป๊าดงามคักเนาะ
เออ
ตัวบักใหญ่
ยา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 
อืม
ป้าดตัวบอกดอกมันไง ใกล้ๆดูสิ
อืม
ป้าดงามโพด ป้าดเอาแม่พี่ยะ งามคัก
อืม อืม
เห็ดแต่แค่เขียวบานเฮาเลยเด้นี่ กี่ซุปเนาะพี่ยะเนาะ
วิ
ท้ายสาวก่อนมา เป็นหมู นี่ติดติดกัน เห็ดตะไคร้โอ้ยงามเอาเก็บ เก็บค่ะ ป้าจะงามเลยเนาะ คือว่าใส่ถุงมือ ฮะ
บ่ใส่ก็ได้
อย่างงาม โอ้ยอยากจะตาย
อธิบายไปว่าเฮาบ่รู้จัก
เฮาบ่เคยกินเฮาก็บ่ต้องเอาพี่เจ้าสิแกะมันอยู่บ่ บ่ต้องเอามันขึ้นมาดอกเฮาบ่เอามัน
เนาะ อยากลองเนาะ
เจ้าสิกินบ่
บ่
บ่เอาล่ะบ่เคยกิน
โอเค
คนอะคนไทยเขาเจ้าก็กินอยู่แต่เฮาบ่เคยกินนะเฮาก็บ่เอา
อยากลองคักเนาะ
อ้าตัวบอกไง
อืม
ไหนดูข้างหลังมันสิเฮ้ยเบิ่ง
อืม
เออดอกเขียวใหญ่เลยนะหมานั่น มานี่เอาเก็บ สีสดอยู่สีสวยอยู่ไหนดูก้นมันดิ ใส่ให้เพิ่งจะเพิ่งเฝ้า
อืม
ยุ่ง ใส่เออกลับไป
ยามนี้กับตอนนี้
ถ่ายบรรยากาศในป่ามาให้เบิง มี เอฟ ซี อยากเบิงป่า เก็บเห็ด นี่แหละคือป่าเก็บเห็ดป่านี่เห็ดเพิ่งหลายคักป่านี่ เกิดทุกเห็ดเหรอวะ ดอกนี่แซวบอปลายาแซวบอรอเบิ่งก่อน ก็เป็นจุ่มเด้ เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะพ่อเป็นจุ่มได้ดอกปลานี่ อย่างสวย
อืมเห็นไหม เนาะ
อืม ดอกนั้นต้องไงเด้
นี่ ดอกอีจุ่มมันโอ้ยยังก็เกิดจุ่มกันมา
เดี๋ยวดอกทั้งพุ่นเลย
เอาคุณเอาแล้ว
ดอกทั้งพุ่นเอาละบ่
เออ